สวัสดีครับแฟนๆที่น่ารักทุกท่านครับเจอกันทุกวันครับกับการสรุปผลฟุตบอลแบบนี้ครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับเรามาสรุปผลฟุตบอลกันเลยฮะเริ่มต้นด้วยศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับกลับมาเปิดฤดูกาลเรียบร้อยแล้วครับเบรนท์ฟอร์ดน้องใหม่ครับเอาชนะอาร์เซนอลไป2-0ครับโดยเบรนท์ฟอร์ดครับได้ประตูขึ้นนำในนาทีที่22ครับจากการปั่นเสาแรกของเซอร์จี้คานอสครับและเป็นคริสเตียนน็อกการ์ดครับประการหลังครับมายิงปิดท้ายนาทีที่73ครับให้เบรนท์ฟอร์ดเอาชนะอาร์เซนอลไป2-0ครับมาที่ศึกบุนเดสลีกาเยอรมันครับกลับมาเปิดลีกแล้วเช่นกันครับโบรุสเซียมึนเช่นกันบัตครับเปิดบ้านเสมอกับบาเยิร์นมิวนิกไป1-1ครับโดยนัดนี้เลวันดอฟกี้ยิงอีกแล้วครับยังร้อนแรงไม่เลิกครับมาที่ลีกเอิงฝรั่งเศสครับลอริยองครับเอาชนะโมนาโกไป1-0ครับลาลิก้าสเปนกลับมาเปิดแล้วเช่นกันครับบาเลนเซียครับเปิดบ้านเอาชนะเกตาเฟ่ไป1-0เช่นกันครับขยับมาที่ศึกโคปาอิตาเลียครับปอเนโนเน่ครับแพ้กับสเปนเซียไป1-3เจนัวครับเอาชนะเปรูจาไป3-2อูดิเนเซ่ครับเอาชนะอาโคลีไป3-1และฟิออเรนติน่าครับถล่มโคเซนซ่าไป4-0ครับโดยศึกกาโชเซเรียอาอิตาลีครับจะเปิดลีกในวันที่21 สิงหาที่จะถึงนี้ครับถือว่าเป็นลีกใหญ่ที่เปิดช้าที่สุดเลยครับขยับมาที่ฮอลแลนด์พรีเมียร์ลีก1คู่ครับโกเฮนอีเกิลครับแพ้กับฮิเลวีนไป0-1โปรตุเกสซุปเปอร์ลีก1คู่เช่นกันครับเอสโตริลครับเสมอกับวิตอเรียกิมาไลไป0-0เดนมาร์กซุปเปอร์ลีก3คู่ครับชอนเดอร์ไจสกี้ครับแพ้กับมิเทลแลนด์ไป0-2วีบอกครับแพ้กับเลนเดอร์ไป1-2และบอนบี้ครับแพ้กับนอร์ทเยอร์แลนด์ไป0-1ไอร์แลนด์พรีเมียร์ลีก1คู่ครับเซนต์แพทริกครับเอาชนะวอเตอร์ฟอร์ดไป2-1ขยับมาที่ศึกตุรกีซุปเปอร์คัพครับเบซิกตัสครับเอาชนะลิเซสปอร์ไป3-0ครับสกอตแลนด์ลีกครับ1คู่ครับกลาสโกเรนเจอร์ครับทีมของสตีเฟนเจอร์ราร์ดครับถล่มดันเฟอร์ลินไป5-0ศึกบุนเดสลีกาเยอรมัน2ครับชาเก้04ครับเสมอกับอาว1-1ครับและซังเปาลีครับเอาชนะฮัมบูร์กไป3-2เซกุนดาสเปน2คู่ครับเวสกาครับเอาชนะเอบาไป2-0ครับและเรียวซาลาโกซ่าครับเสมออีบิซ่าไป0-0ปิดท้ายด้วยศึกอาร์เจนตินาพรีเมียร์ลีก2คู่ครับโคลอนครับเอาชนะกิมนาเซียไป1-0และเซียสฮูลาแคนครับเสมอกับยูเนียนซานตาเฟ่ไป0-0มาดูตารางคะแนนในศึกอาร์เจนตินาพรีเมียร์ลีกในเฟส 2 กันนิดนึงครับอันดับ1ครับโครอนครับ6นัด13คะแนนครับตามมาด้วยอินดิเพเดนเต้ครับ5นัด11คะแนนลานุสครับ5นัด10คะแนนครับอันดับ4นิเวลโอบอยครับ5นัด10คะแนนอันดับ5เป็นเอสซูเดนเตสครับ5นัด9คะแนนท้ายตารางครับอันดับที่26ครับพราเทนเซ่ครับ5นัด2คะแนนครับ25เป็นโรซาริโอครับ5นัด3คะแนนครับ24เป็นเบเลสฟิลครับ5นัด3คะแนนและอันดับที่23ครับทีมใหญ่อย่างโบคาจูเนียร์ครับ5นัดมีแค่ 4 คะแนน และนี่คือทั้งหมดของการสรุปผลฟุตบอลเมื่อคืนนี้ครับ ฟุตบอลลีกยุโรปลีกใหญ่กลับมาเตะครบทุกลีกแล้วนะครับ เหลือก็แค่กัลโช่เซเรียอาที่จะเตะในอาทิตย์หน้า ก็ฝากทุกท่านดูแลตัวเองด้วยนะครับในช่วงล็อกดาวน์ในบ้านเรา อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามช่องเราไว้เลยนะฮะเพื่อที่ทุกเช้าครับทุกท่านตื่นขึ้นมาจะได้ไม่พลาดการสรุปผลแบบนี้ในทุกๆวันครับ